นางดำทำท่าหากิน บ่โดนดอกเดี๋ยวก็ขึ้นมา ทำท่าเด้พี่น้อง บัดนี้ถ้านางขึ้นมาตัวอื่นก็ขึ้นมานำนะ เพิ่งปล่อยออกไหมจ้ะ อยู่ได้บ่โดนดอก แต่ก็ปล่อยออกมาแบบว่า ออกมาเดินแป๊บหนึ่ง ที่อยู่ได้บ่โดนบ่แม่นบ่แม่นหยังเด้จ้ะ พวกนางอยากเข้าเอง พวกนางบ่อยากอยู่ อยากกลับเข้าไปเอง ก็ต้องพาเข้าจั่งซี้นะ หญ้าท่วมหลังหมด เพราะว่าแม่ทิพย์บ่ตัด เมื่อย เมื่อยตัดแบบ เมื่อยตัดยามใดมันก็แบบจามอะจ้ะ แพ้ฝุ่นหญ้าแหมจ้ะพี่น้อง แพ้ฝุ่นหญ้าตัดยามใดจาม จามแบบไล่กันน่ะแหมจ้ะ เป็นยี่สิบสามสิบเที่ยจั่งซี้นะ แต่ละครั้งอะจ้ะ ก็เลยเมื่อย บัดนี้ก็เป็น โอ๊ย จักตาจักหยังบัดทีนี้ แพ้ แพ้ฝุ่น ฝุ่นหญ้า ฝุ่นละอองหญ้าแหมจ้ะ เกสรดอกไม้ เกสรหญ้าจั่งซี้นะ แพ้คักจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็เลยแบบว่า เอามันไว้หั้นละ ยาวก็ให้มันยาวอยู่หั้นละว่าซั่นว่า เมื่อยในการตัด เพราะว่ามันคือแม่ทิพย์ว่า จาม ถ้าบ่จามก็บ่เป็นหยังจ้ะ ตัดได้ บัดนี้มาจามนี่ติ บ่ไหวจ้ะ มันหนักแรง กินยาแก้แพ้ก็บ่ลงแหมจ้ะ ต้องสามมื้อสี่มื้อจั่งซี้นะ จั่งลงเที่ยหนึ่ง ปีนี้หนักจ้ะพี่น้อง อาการนี่ อาการ อ่า แพ้ฝุ่นหญ้านี่จ้ะ ซุปีก็เป็นอยู่จ้ะ แต่หั้นเป็นบ่หลายเนาะ แต่ว่าปีนี้นี่หนัก จั่งว่าแม่ทิพย์บ่ค่อยอยากตัด ก็เลยปล่อยให้เขายาวอยู่นี่ล่ะจ้ะ ย่างท่วมไก่ ยาวท่วมหลังไก่อยู่นี่จ้ะพี่น้อง ไก่ก็ปล่อยเขากินอยู่นี่ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีแบบว่า ปล่อยไก่ออกมากะ เขาหลบได้อะจ้ะ เขาหลบจาก อ่า พวกไอ้เป็นที่หลบของเขาพร้อมนะ หลบไอ้นกอะจ้ะพี่น้อง ก็เวลาเขาหากินมันก็หญ้าท่วมหลังเขามันก็แบบหลบง่ายนะ ก็เลยปล่อยไว้จั่งซี้จ้ะพี่น้อง มันจามได้จ้ะ จามได้จามดีอีหลีนะ ก็แม่ทิพย์ก็เลยแบบเบรก มื้อนี้เลยวิ่งลงมาพี้ มาอยู่หม้องพี้ หม้องเคยมาพี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกนะ คันออกก็บ่โดน แม่ทิพย์บ่ค่อยมาปล่อย ออกมื้อละคราว อืม หากินแหน่จักหน่อย กินเพลินเพลิน ฝั่งทางเขามันบ่ค่อยมีเดะจ้ะหญ้านี่ พวกใบมงใบไม้ที่เขากินนี่มันบ่ค่อยมี เพราะว่าเขาอยู่ประจำเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยมีใบพวกนี้จ้ะ พวกใบไอ้ต้นแดนเดไลน์นี่จ้ะ มันมีแต่อยู่ฝั่งนี้ จั่งว่าอั่น เขาสิมักออกมากินฝั่งทางพี้และมัน มันอ่อนพร้อมแหมจ้ะ ฝั่งทางเขามันเป็นหญ้าแก่นะ หญ้าทางพี้มันจะอ่อนกว่า เนี่ยจ้ะ กินไปนี่เห็นบ่ต้นแดนเดไลน์จ้ะพี่น้องที่เขากินอยู่เนี่ย เนี่ยที่เขากัดกินอยู่นี่คือต้นแดนเดไลน์ ต้นฟันสิงโตที่แม่ทิพย์เอาไปเฮ็ดอ่อมมาจ้ะ ไปแกงอ่อม ไก่ก็มักกินคือกันจ้ะ นะที่เขากินอยู่นั่นเป็นต้นนี่แหละจ้ะ อืม ออกในจะข้าวออกบ่โดนดอกจ้ะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ หากิน กินหญ้ากินต้นแดนเดไลน์ เดินเล่นจักหน่อย เดี๋ยวแม่ทิพย์ก็เอาเข้าแล้วจ้ะ ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า ไปละค่ะ บ๊ายบาย